เปิดคำพูดกันต์ กันตถาวร แซมยุรนันท์ และมินพีชญา เล่าชีวิตในเรือนจำ อยู่ได้ไหมถ้าไม่ได้ประกันตัว ติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีดิไอคอนกรุ๊ป ล่าสุดดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะบอสพอส่งทนายจัดใหญ่เตรียมฟ้องร้อง 8 แม่ข่ายให้เป็นผู้ต้องหาร่วมเพิ่มเติม ขณะเดียวกันทนายก็ได้โฟนอินเข้ารายการโหนกระแส โดยหนุ่มกรรชัยถามถึง 3 บอสดารา กันต์ กันตถาวร แซมยุรนันท์ และมินพีชญา ว่าจะยื่นประกันตัวหรือไม่ โดยทนายได้ตอบกลับไปว่าทั้ง 3 คนปรับตัวได้ดี หากไม่ได้รับการประกันตัวรอบ 2 ก็อยู่กันได้แล้วเพราะใจสู้ ส่วนจะยื่นประกันครั้งที่ 2 ไหมก็ไม่มีข่าวเลยต้องถามทนายของทั้ง 3 คน ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มปรับตัวในเรือนจำได้แล้ว ถามว่าถ้าไม่ได้ประกันตัวพี่จะอยู่ได้หรือเปล่า เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาอยู่ได้ แต่ละคนก็ใจสู้อยู่ ส่วนเรื่องการประกันตัวของบอสพอลครั้งแรกคุยกันวันนี้ คงให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำหรือค้นหาพยานไปสักระยะหนึ่งก่อน ให้คดีมีความคืบหน้ายังไม่รีบร้อน และในส่วนของพลอยอัยดาภรรยาของกันต์ กันตถาวรจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ ทนายวิทูลกล่าวว่า คุณพลอยผมไม่มีข้อมูลถ้าในระบบมีก็แล้วแต่ DSI ท่านจะดำเนินคดี